วิหารหลวงปู่ทวดโบราณสถาน สองร้อยสามสิบเจ็ด ปี จ่อถูกทุบทิ้งเพื่อสร้างรถไฟฟ้า เพจเฟซบุ๊กวัดเอี่ยมวรนุชเผยข่าวเศร้า เตรียมถูกเวนคืนที่ดิน ปิดตำนานวิหารหลวงปู่ทวดอายุ สองร้อยสามสิบเจ็ด ปี เพื่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าแทน จากกรณีเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฟซบุ๊กวัดเอี่ยมวรนุช วัดดังย่านแขวงบ้านพันถม เขตพระนคร ได้มีการโพสต์ข้อความแจ้งข่าวว่า ด่วน วัดเอี่ยม โดนเวนคืนที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เพื่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เมื่อความเจริญเข้ามา สิ่งที่จะต้องเสียไปคือ วัดวาอาราม จะต้องโดนเวนคืนเพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ ปัจจุบันวัดเอี่ยมก็เล็กมาก เนื้อที่แค่สองไร่กว่าๆเอง แทบจะไม่มีเนื้อที่เหลือสำหรับจัดกิจกรรมใดๆตอนนี้ก็จะโดนเฉือนไปอีก ตั้งแต่กำแพงวัด ซุ้มประตู ศาลา ทั้งสองหลัง ด้านหน้าวัด เจดีย์ขาวอายุเกือบร้อยปี และวิหารหลวงปู่ทวด และที่ผลประโยชน์ของวัด ร้านครัวเพลินเพลง กับร้านก๋วยเตี๋ยวข้างวัด ลานหน้าวัดที่เวนคืนจากกำแพงวัดมาอีกหกเมตร วัดยิ่งเล็กลงไปอีกมากๆผลการประชุมวันนี้จากเจ้าหน้าที่ของรถไฟฟ้ามหานคร รังวัดพื้นที่ตอกหมุดเรียบร้อย น้ำตาจะไหล ไม่คิดว่าเรามาถึงจุดจุดนี้ได้อย่างไร สงสารหลวงพ่อเจ้าอาวาส ท่านก็บอกว่าช็อกมาก ไม่คิดว่าจะโดนเวนคืนเยอะขนาดนี้ เพราะตอนแรกที่คณะกรรมการรฟม.มาคุยกันนั้นมันไม่ใช่แบบนี้ ทั้งนี้หลังโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ก็ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แลกกับสถานีรถไฟฟ้าบางขุนพรหม เมื่อรถไฟฟ้ามา วัดวาก็ถูกทำลาย สำหรับการเวนคืนที่ดินดังกล่าว รายงานมติครม.อนุมัติร่าง พระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดิน เพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ ช่วงเตาปูน ราชบูรณะ ระยะทาง ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร วงเงินลงทุน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งตอนนี้ทางรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ได้ลุยสำรวจเวนคืนที่ดินไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสอง ไร่ สี่ร้อยสิบ แปลง บ้าน สองร้อยหกสิบสี่ หลัง ขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมเริ่มกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง คาดว่าจะดำเนินการได้ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ตัวผู้รับจ้างระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มก่อสร้างภายในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ใช้ระยะเวลาก่อสร้างราว หก ปี จะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำหรับประวัติวัดนี้มีความเป็นมาดังนี้ วัดเอี่ยมวรนุช ตั้งวัดเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เดิมชื่อ วัดท้องคุ้ง ต่อมาปลัดนุชดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์ ชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดปลัดนุช ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยายเอี่ยมได้สร้างพระอุโบสถ พระองค์จึงมีดำรัสว่าควรมีชื่อผู้สร้างร่วมอยู่ในวัดนี้ด้วย วัดนี้จึงมีชื่อว่าวัดเอี่ยมวรนุช นับแต่บัดนั้น วัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ วัดเอี่ยมมีโบราณสถานเชื่อกันว่ามีอายุใกล้เคียงกับที่สร้างวัดคือสถูปปรินิพพาน ภายในสถูปบรรจุโลงพระศพของพระพุทธเจ้าจำลอง เป็นปูนปั้น อันมีเรื่องราวที่สำคัญในสมัยพุทธกาล ครั้งเมื่อเสด็จปรินิพพานแล้ว ถวายพระเพลิงในวันอัฐมีบูชา แล้วไฟไม่ไหม้ พระมหากัสสปะซึ่งเป็นพระเถระสำคัญต้องมาถวายพระเพลิง พลันเกิดปาฏิหาริย์ฝ่าพระบาทของพระพุทธเจ้าทะลุโลงออกมา จากนั้นไฟก็ลุกไหม้ขึ้นมาเอง เป็นที่น่าอัศจรรย์ และที่น่าอัศจรรย์อีกอย่างในวัดเอี่ยม คือองค์พระพรหมอันเป็นหนึ่งในสามเทพเจ้าแห่งตรีมูรติ ที่ข้องเกี่ยวกับการลิขิตชีวิตมนุษย์โดยตรง ซึ่งรูปลักษณะองค์นี้จะไม่เหมือนกับที่อื่นๆ ที่สักการะทั่วๆไป เพราะเศียรมีพระพักตร์ห้าหน้า และพระเนตรถึง แปดสิบ ดวง ตามบันทึกในฮินดูคัมภีร์บทหนึ่งว่า พระพรหมมีกายเป็นสีแดง เดิมเศียรมีห้าหน้า ครั้งหนึ่งได้กล่าววาจาสบประมาทพระศิวะ กระทั่งระงับอารมณ์ไม่อยู่ พระศิวะจึงบันดาลอิทธิฤทธิ์ใช้ดวงเนตรที่สาม เพ่งที่หน้าพระพรหม ทำให้บังเกิดเพลิงไหม้เป็นจูนไปหน้าหนึ่ง เลยเหลือเพียงสี่หน้าดังที่มักพบเห็นโดยทั่วไป พระพรหมห้าหน้าองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่อมใสศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธ ฮินดู หรือซิก ในย่านบางลำพู และใกล้ๆต่างพากันมากราบไหว้เป็นประจำ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หลวงพ่อพระบางหรือพระอีบาง พระพุทธรูปที่ประดิษฐานณวัดเอี่ยมที่ใครๆลือกันว่า อยู่ณที่ใดจะเกิดความแห้งแล้ง ฟ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล นายอนุรักษ์ นินสุวรรณ หรือจร คนใกล้ชิดพระครูศรีสุตาภรณ์ พระมหาคำนึง ระตินทโร น้ำใจดี เจ้าอาวาสวัดเอี่ยมวรนุชเล่าว่า อีบางเป็นลูกสาวเศรษฐีเมืองประทาย โคราช ประสบอุบัติเหตุตกน้ำตาย ผู้เป็นพ่อจึงสร้างพระพุทธรูป ปั้นปางประทานพร ขนาดโตกว่าคนจริงนิดหน่อย อุทิศกุศลให้ โดยตั้งจิตอธิษฐาน ขออย่าได้มีน้ำหลากมาฆ่าชีวิตมนุษย์ เหมือนดังที่เกิดขึ้นกับอีบาง พระพุทธรูปองค์นี้ได้ผ่านพิธีกรรมตามตำราโบราณ ต่อมาก็มีคำร่ำลือว่านำไปประดิษฐานณที่ใด พิกัดนั้นก็จะขาดน้ำขาดฝน ซึ่งชาวอีสานเรียกอาถรรพ์นี้ว่าเป็นแม่แล้ง พระอีบางจึงเป็นที่หวั่นเกรงของคนทั้งปวง เพราะกลัวความทุกข์ยากจากภาวะภัยแห้งแล้ง ไม่มีน้ำทำนาปลูกข้าว ต้องระเหเร่ร่อนไปตามวัดนู้นวัดนี้บ้าง เพราะไม่มีชุมชนใดต้องการ คราวข้าวของพระอีบางเงียบหายไปนานพอสมควร แล้วก็มาปะทุขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยชาวบ้านโคก อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พบถูกทิ้งอยู่เชิงเขาแห่งหนึ่ง จึงอัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดหนองบัว และสองปีต่อมาจากวัดหนองบัวจึงนำขึ้นไปประดิษฐานบนยอดเขามรกต ล่วงเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จังหวัดนครสวรรค์ก็เกิดภาวะฝนแล้ง ความเชื่อว่าพระอีบางเป็นแม่แล้ง หวนมากระพืออีกครั้ง ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งยังติดใจอยู่ ก็เลยขโมยไปถ่วงน้ำ ต่อมามีคนไปพบพระอีบางจมอยู่ในคลองเลื่อน อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระครูไกล พระครูวาปีปทุมรัตน์ เจ้าอาวาสวัดหนองบัวขณะนั้น จึงได้ติดต่อขอมอบพระอีบางให้กับกรมศิลปากร ซึ่งก็รับมอบ แต่ขอฝากไว้ที่วัดหนองบัวก่อน ชาวบ้านต่างไม่พอใจ ยื่นคำขาดให้นำออกจากพื้นที่ภายในวันนั้น นายชัยชนะเทียนสรร ปลัดอำเภอจึงได้นำพระอีบางบรรทุกรถเล่ถวายตามวัดต่างๆ ตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ลงมาถึงชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ไม่มีวัดไหนยอมรับเลย ช่วงดึกวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนั้นก็ถึงกรุงเทพมหานคร พระมหาคำนึง น้ำใจดี เจ้าอาวาสวัดเอี่ยมวรนุช จึงรับประดิษฐานไว้ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา วันนั้นฟ้าฝนได้กระหน่ำลงมาอย่างกับเทน้ำเทท่า มิได้มีวี่แววว่าจะแล้งแต่อย่างใด เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง